สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชินะคะ วันนี้มาพบกับรัฐเช่นเดิมที่นี่มิตซูชลบุรีสำนักงานใหญ่ วันนี้นะคะรัฐจะพามาดูเจ้านี่นะคะมิตซูบิชิแอททราจ สมาร์ทนะคะ หรือว่าในรุ่นพิเศษของเรานั่นเอง ซึ่งในตัวนี้นะคะมิตซูบิชิของเราจัดทำขึ้นมาเป็นตัวพิเศษครบรอบ 60 ปีนะคะ โดยการปรับเปลี่ยนมาจากมิตซูบิชิแอททราจตัวท็อปนะคะ ในราคา 624,000 บาทนะคะ มาเป็นตัวนี้นะคะมิตซูบิชิแอททราจ สมาร์ทในราคา 584,000 บาทเท่านั้น ซึ่งรัฐบอกเลยว่าไม่มีออปชั่นหรือว่า โปรไฟล์ตัวไหนที่เปลี่ยนไปจากเดิมเลยนะคะ feeling เดิมทุกอย่างเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์จะมาเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 78 แรงม้านะคะ อยู่ที่ ความประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลต่อลิตรเนาะด้านหน้านะคะจะเป็นกระจังหน้าสีดำพร้อมกับเส้นตัดสีแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะยังมีมาให้เหมือนเดิมและที่สำคัญก็คือไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi LED นะคะ แล้วก็พร้อมกับไฟ Daylight LED ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะว่ามีอะไรเพิ่มเติมกันบ้าง สำหรับด้านข้างนะคะล้อแม็กของเรานะคะ จะมาเป็นล้อแม็กสี two-tone นะคะ สีดำปัดเงาแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสำหรับตัวเก่าของเราจะเป็นล้อแม็กสีเงินนะคะ ซึ่งให้เห็นเลยชัดๆเลยว่ามันมีความโดดเด่นแล้วก็ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะ จะสามารถเปิดและปิดโดยระบบไฟฟ้าได้ทั้งหมด แล้วก็พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ที่กระจกมองข้างเป็นแบบ LED ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านต่อไปก็คือด้านท้ายนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายของเราจะมาเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ พร้อมกับความสปอร์ตหรูหรานะคะ ด้วยเส้น guideline นะคะ แล้วก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ที่คิ้วประตูด้านหลังนะคะเพื่อเสริมความหรูหราแล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นสำหรับรถในรุ่น a s t a r ค่ะ ค่ะ เรามาดูระบบภายในกันนะคะสำหรับระบบภายในของ Mitsubishi Attrage Smart นะคะ พวงมาลัยของเรานะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบครบครันแบบนี้เลยนะคะ หุ้มด้วยหนังนะคะสำหรับด้านซ้ายสุดของพวงมาลัยนะคะ จะเป็นปุ่ม control เครื่องเสียงที่พวงมาลัย สามารถรับสายวางสายแล้วก็กดสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะสำหรับส่วนด้านขวาจะเป็นปุ่ม Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วโดยอัตโนมัตินะคะ อยู่ในด้านขวาของเรานะคะสำหรับเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงจะมาเป็นเครื่องเสียงจอภาพสัมผัสนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay นะคะ Android Auto ได้นะคะแอร์จะเป็นแอร์ระบบออโต้นะคะ แล้วก็ Airbag นะคะ ทั้งหมด 2 ใบซ้ายขวานะคะ ซึ่งในภายในของเราหรือว่าออปชันของ a t t r a ตัวนี้นะคะ จัดเต็มไปด้วยระบบความปลอดภัยมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ ควบคุมความเร็วนะคะ ระบบเตือนกันชนด้านหน้าตรงนะคะ ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ แล้วก็ระบบป้องกันการลื่นไถลต่างๆนะคะ แล้วก็สุดท้ายด้านบนก็คือจะเป็นระบบตัดแสงนะคะ จากไฟด้านหลังที่ส่องเข้ามาด้วยนะคะ บอกเลยว่าออปชั่นของ แอททราจ ตัวนี้จัดเต็มแล้วก็จัดครบมากมายนะคะ ส่วนเรื่องเกียร์นะคะ เกียร์จะมาเป็นเกียร์ 4 สปีดนะคะด้วยกัน เรื่องเบาะนะคะ เบาะของเราจะมาเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตดูหรูหรานะคะ ครบครัน และก็สุดท้ายนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage Smart ตัวนี้นะคะ จะเป็น Cruise Control นะคะ แล้วก็กุญแจนะคะ แบบที่เห็นนี้เลย ซึ่งสะดวกสบายในการพกพาแล้วก็ใช้งานมากๆค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mitsubishi Attrage Smart ที่รัฐพาดูรอบคันแล้วนะคะ ซึ่งสำหรับตัวนี้รัฐบอกเลยว่าจัดครบจัดเต็มมากๆนะคะสำหรับ Promotion หรือว่าแคมเปญพิเศษต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถ inbox เข้ามาหารัฐได้โดยตรง หรือว่าติดต่อที่ 0804241392 ซึ่งเป็นเบอร์รัฐโดยตรงนะคะ สามารถที่จะโทรเข้ามา หรือว่าแอดไลน์ได้โดยตรงเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะรัฐต้องขอลาลูกค้าไปณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้กับรัฐด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ